อันเด็กไม่จ้า อะไรแม่แม่ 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 ถ่ายรูปให้ วิธีฝันอันนี้ไหม แม่ฝันอันนี้ไหม ให้วิธีเนาะ
พี่ชิโนะ
เอาวิธีถ่ายรูปแม่แม่
อยู่นี่ไงค่ะ
อาเจียวไข่แม่แม่ลูก
ให้ถ่ายแม่แม่
ใช่ อาเจียวไข่แม่แม่อาเจียวไข่แม่แม่จับ
ถ่ายแม่แม่ให้เหรอ โอเคค่ะ
มา มาด้วย มาด้วยค่ะ
วีจิแม่ชื่ออะไร
แม่จี
ไม่ใช่แม่ชื่ออะไร
แม่จูน
กุ้งอะไรกุ้งอะไร
ดู
กุ้งพลอย
ลูกคอย
อ่ะพูดชัดๆพูดอีกทีพูดใหม่แม่ชื่ออะไร พูดพูดชัดๆก่อนแม่ชื่อแม่อะไร
ลูกคอย
อ้าวเยี่ยม เยี่ยมอองลีแม่ชื่อแม่อะไร อีกทีอีกที
แม่พลอย
อะไรนะ
แม่พลอย
แม่กุ้งพลอย
แม่แม่ไปค่ะ
ทำแบบป๊าป๊าเหรอ
วันนี้อากิจ่ายกล้วยกันนะคะ โอเค กินแหละ
ว่ายังไงคะ
วันนี้มากินไข่กล้วยกันนะคะ แม่แม่พี่ไอมากินไข่กล้วยกัน ชอบชอบนะจ๊ะ พวกคนกินไข่กล้วยสองคนนะกินไข่กล้วยแล้วไม่กินข้าวค่ะ วันนี้เอามากินไข่กล้วยกันสองคนนะคะ รสชาติถูกมากวันนี้มาจะมากันนะคะ
ไม่หนูเห็นป๊าป๊าทำใช่ไหม ต้องกดสีแดงก่อน กดแล้ว
ค่ะเหรอวันนี้เอาวันการจะมากินอันนี้นะคะ วันเกิดนวันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ มามาหนูนี้
ดูดี
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันจะ อุ้ย
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะเทเลยค่ะ เทเลยนะคะ
น้ำอุ่นอ่ะไม่ใช่ของผู้ใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
แค่อยากกินน้ำนี้เหรอ
ไม่กินเลยค่ะ
อันนี้น้ำขวดแดงนะ
ใช่อันนี้ของเล่นของเด็กอ่ะหนูเอาไว้เล่นนะคะของเด็กก็ไม่ต้องกินค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหม อ่ะ
เดี๋ยวอาบน้ำอีกเพิ่มค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่แม่ขอน้ำค่ะ ใช่ค่ะ